สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงท่านที่เคารพรักครับ Yongyuth นะครับ ค่ำคืนวันนี้ เป็นค่ำคืนของวันเสาร์ ที่ สิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ก็จะขอพูดถึงเรื่องสถานการณ์น้ำกับฝนอีกสักวันหนึ่ง เพราะว่าช่วงนี้ ทุกที่เกือบทุกภาคของประเทศไทยเจอปัญหาเดียวกัน คือฝนตก แบบไม่มีปี่ไม่ขลุ่ย นึกจะตกก็ตก มันลักษณะฝนกระจาย ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัว ไม่ตกเป็นหน้า สมัยก่อนนี่จะตกเป็นหน้า ถึงเดือนนี้ตกถึงเดือนนี้ก็จะหมด เดี๋ยวนี้มันตกแบบว่าพร่ำเพรื่อ มันสถานการณ์ดินฟ้าอากาศของโลก เรียกสภาพ ดินอากาศของโลกเปลี่ยนแปลงไป จากภาวะโลกร้อน ก็จากฝีมือของมนุษย์ทั่วโลกที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน น้ำแข็งละลาย ทำให้ฝนฟ้าเปลี่ยนฤดูกาล จะเห็นว่าหลายๆประเทศเจอพายุ ฝนตกหนัก น้ำท่วมฉับพลัน ดินถล่ม บ้านเรือนเสียหาย มีคนเสียชีวิตมากมาย อย่างเช่นที่ประเทศปากีสถาน น่ากลัวมาก น้ำ น้ำแข็งละลายจากภาวะโลกร้อน เจอพายุฝนเข้าไปอีกซ้ำ เจอเข้าไปสองเด้ง นะครับ นี่แหละคือปัญหาของโลกเรา ซึ่งบ้านเราก็เจอปัญหาก็ไม่เบาเหมือนกัน ก็ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามีข่าวน้ำท่วมกระจายไปทั่วทุกประเทศ เมื่อสองวันก่อนที่รังสิตที่บ้านผมนี่ก็ท่วม จนต้องแทบจะใช้เรือแทนรถ บางซอยบางเส้นทางรถวิ่งไม่ได้ก็ต้องใช้ลุยน้ำเอา นะครับ อันนี้แหละคือเป็นปัญหาที่ หลายๆประเทศก็เจอเหมือนกับเรานะครับ ไม่ใช่เฉพาะบ้านเรา เพราะสภาพอากาศแปรเปลี่ยนไปหมดพายุ เกิดขึ้นเป็นว่าเล่น แล้วก็ ต้องคอยติดตามเวลาเกิดพายุขึ้นมานี่มันก็ต้องคอยตามว่ามันจะไปทางไหน จะได้เตรียมตัวกันทัน บางทีก็ ไปทางญี่ปุ่น บางทีก็ไปทางจีน บางทีก็กลับมาทางเกาหลี บางทีก็หันมาทาง เวียดนามเข้าลาวแล้วก็มาถึงไทย มันมันเปลี่ยนแปรเปลี่ยนไปได้ ตามลมฟ้าอากาศไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ที่แน่ๆเราก็ต้องเตรียมตัวไว้ ก็เคยเตือนไว้เมื่อคลิปก่อนว่าใครที่อยู่ชายน้ำที่เคยถูกน้ำท่วมประจำทุกปีก็เตรียมยกของขึ้นไว้ก่อน นะครับ เพราะว่ามันยังไม่หมดเขตอันตราย เดือนกันยาถึงตุลาอีกเดือนหนึ่งอ่ะ ถึงจะ กลางกลางเดือนตุลาถึงจะหมดหน้าฝน ถึงจะวางใจได้ คือช่วงนี้คือช่วงที่พีคที่สุดของฝน กันยาต่อด้วยตุลาในอีกประมาณเดือนเศษเนี่ยนะครับ ก็ต้องระวัง ครับ ก็ต้องขอพูดย้อนไปอีกครั้งหนึ่ง ซ้ำย้ำเตือนว่า ประเทศเราเนี่ย เคยมีผู้เชี่ยวชาญน้ำจากเกาหลีมาสำรวจ เมื่อสิบกว่าปีก่อน แล้วเขาลงความเห็นว่า ควรจะขุดแม่น้ำเพิ่มอีกสายหนึ่งที่เรียกว่าเจ้าพระยาสอง จากปากน้ำโพ มาลงทะเลที่มีสองทางที่เขาสำรวจ มาลงมาลงทะเลที่สมุทรปราการกับมาลงทะเลที่มหาชัยสมุทรสาคร นะครับ ก็สำรวจ ก็ยังไม่ทันจะได้ทำการอะไร ก็เกิดเปลี่ยนแปลงรัฐบาล เกิดมีการรัฐประหารเกิดขึ้นก็ ไม่ได้ทำนะครับ ถึงจะทำตอนนั้นมันก็อาจจะไม่ แพงมากเหมือนถ้าตอนนี้ถ้ามาทำตอนนี้มันก็คงจะแพงขึ้นไปอีกเป็นเท่าตัวแน่นอนนะครับ อืมซึ่งมันก็เป็นกรรมของคนไทย เราที่อยู่ภาคกลางนะครับ ก็อย่างที่เคยบอกว่า ถ้าน้ำฝนอย่างเดียวตกจากภาคกลางเราอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวก็ลงทะเล ทีนี้เราต้องเจอน้ำจากทางภาคเหนือตั้งหลายจังหวัด ที่ผ่านมาทางเขื่อนภูมิพล จังหวัดตาก คือเขื่อนนี่เขาก็จะเก็บได้ในจุดหนึ่งว่าถึงจุดมันจะเกินเขาก็ต้องปล่อยลงมา ทีนี้ถ้าเกิดฝนตกมากทางเหนือเขื่อนทางจังหวัดทางภาคเหนือ เขาก็ต้องปล่อยลงมาทางแม่น้ำปิงวังยมน่านอย่างที่บอกอะสี่สาย แล้วก็มารวมกันที่ปากน้ำโพ จากปากน้ำโพก็ตรงดิ่งมาเลยภาคกลาง ชัยนาทสิงห์บุรี อุทัยธานี สิงห์บุรีลพบุรีอยุธยาอ่างทองปทุมธานี นนทบุรีและสุดท้ายปลายทางที่กรุงเทพ เนี่ย มันมามหาศาลเลยซึ่ง มันเจอปัญหาที่น้ำท่วมทางภาคกลางก็คือเราเจอสองน้ำ เพราะเราไม่สามารถจะรู้ได้ว่าทางภาคเหนือเนี่ยพายุเข้า มากหรือน้อยแต่ละปีนะครับก็คือ ทางภาคเหนือถ้าเขื่อนเขาเต็มเขาก็ต้องปล่อยลงมา อันนี้มันก็เป็นกฎของธรรมดานะครับไม่สามารถจะเก็บกักไว้จนล้นเขื่อน ซึ่งกรรมก็ตกอยู่คนที่อยู่ใต้นครสวรรค์ลงมานะครับ ทีนี้ทางผู้เชี่ยวชาญเกาหลีเนี่ยบ้านเขาเมื่อก่อนเขาก็มีปัญหาเหมือนอย่างเราพอถึงหน้าฝนเนี่ย น้ำก็มาท่วมกรุงโซล เขาก็เลยสำรวจขุดแม่น้ำแยกไปอีกสายหนึ่งลงทะเล ซึ่งเมื่อเพิ่ม เมื่อขุดแม่น้ำเพิ่มอีกสายหนึ่งน้ำที่เคยมาท่วมกรุงโซลก็แทบจะไม่ท่วม เพราะว่าน้ำได้แบ่งไปครึ่งหนึ่งลงทะเลโดยตรง คิดง่ายๆอย่างของเราเนี่ย ปิงวังยมน่านเนี่ยสี่สายแล้วมารวมอยู่ที่เดียวเนี่ยมันก็ทำให้แน่นเหมือนกับทางรถอ่ะ ถ้าทางรถสี่เส้นมารวมอยู่เส้นเดียวที่ปากน้ำโพแล้ววิ่งตรงเข้ากรุงเทพถนนก็แน่นรถติด แต่ถ้ามีถนนอีกเส้นหนึ่ง ความฟ้างความลึกเท่ากับ ถนนเก่า หรือเจ้าพระยาหนึ่ง ขุดเป็นเจ้าพระยาสอง น้ำส่วนหนึ่งก็จะ แบ่งไปครึ่งหนึ่ง ทีนี้ทางภาคกลางทางอยุธยาอ่างทองที่เคยท่วมก็อาจจะท่วมนิดหน่อย นะครับ นี่ตามที่นักสำรวจชาวเกาหลีเขาให้ให้ทัศนะให้ความเห็นไว้ คือถ้าได้ทำแล้วป่านนี้ก็คงไม่ต้องมาคอยเครียดกับว่าน้ำจะมาไหม กลางคืนนี่ตอนนี้บ้านที่เคยถูกน้ำท่วมจากปีห้าสี่ กลางคืนนอนพอได้ยินเสียงฟ้าร้องก็ผวา ลุกขึ้นมาดูกัน ตกหนักหรือตกเบาต้องมาดูระดับน้ำ หน้าบ้านหน้าท่อขึ้นหรือยังอะไรเงี้ยก็โอ้โหมันก็ เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจนะครับ ก็นี่แหละก็เป็นความคิดเห็นของคนคนหนึ่ง ในฐานะคนไทยเจ้าของประเทศนะครับก็มีความเห็นมาแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองช่วยกันแชร์มาเพราะว่าปัญหานี้ก็คือปัญหาความเดือดร้อนร่วมกันนะครับ ทั้งภาคกลาง ทั้งทั้งหลายจังหวัดเนี่ยภาคกลางมายันกรุงเทพ เนี่ยก็คือปัญหาก็คือว่าน้ำมันมาทางเดียว เหมือนทางรถอ่ะจากนครสวรรค์มาปากน้ำโพลงมานี่ทางเดียววิ่งตรงมา สุดท้ายไปทางที่กรุงเทพ ทีนี้ถ้ามีทางแยกไปอีกเส้นหนึ่ง ไปลงทะเลโดยตรง แล้วก็ทำเขื่อนไว้ปากปาก ปากแม่น้ำที่จะลงทะเล ถ้าปีไหนน้ำฝนตกไม่เยอะ ไม่มากก็ปิด ปิดประตูเขื่อนกักน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งถ้าปีไหนน้ำเยอะ ฝนตกแบบปีนี้ ก็ปล่อยลงทะเลไปเลยนะน้ำส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะมาทางเดิมมาทาง ชัยนาทอุทัยธานีสิงห์บุรีลพบุรีเนี่ยก็มาทางทางเก่าก็แบ่งไปครึ่งหนึ่ง ก็เปรียบเหมือนถนนรถอ่ะ ถ้ามีถนนอีกเส้นหนึ่งความฟ้างความ เท่ากันเนี้ยมันก็จะแบ่งรถไปครึ่งเลย การจราจรก็จะคล่องเหมือนกันเปรียบเทียบง่ายๆก็คือถ้าเรามีแม่น้ำเจ้าพระยาสอง แม่น้ำเจ้าพระยาเจ้าพระยาหนึ่งก็จะปลอดภัย อย่างอยุธยาอ่างทองที่เคยท่วมประจำทุกปีก็อาจจะท่วมน้อยลงไม่มากไม่ต้องเครียด พอใกล้ๆถึงหน้าฝนที่ชาวบ้านแถวอยุธยาอ่างทองที่เคยท่วมก็เครียด เตรียมยกเตรียมยกของยกอะไรกันวุ่นวายนะครับ เลือกสวนไรนาเสียหายอีกนับไม่ถ้วนจะไปเรียกร้องกับใคร น่าเห็นใจครับนี่แหละเป็นเป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันคิดช่วยกันเสนอแนะไป ทางรัฐบาลเขาจะทำหรือไม่ทำก็เรื่องของเขาเรามี เราเป็นคนไทยเจ้าของประเทศคนหนึ่งเราก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอแนะ มาว่าการการขุดแม่น้ำอีกเส้นเนี่ยมันมัน เป็นการแบ่งน้ำอย่างน้อยก็ครึ่งหนึ่ง จากที่มาปัจจุบันนี้ท่านลองคิดดูแล้วกันว่ามันจะ มันเทาไปได้ขนาดไหน ก็คือลองดูสมมติถ้าขุดเสร็จนี่ก็ลองดูสักสองสามปี ถ้ามัน ยังไม่บรรเทามันยังมีน้ำมาท่วมทาง อยุธยาสิงห์บุรีอ่างทองมาถึงกรุงเทพนี่ก็ขุดเจ้าพระยาสาม อีกเส้นหนึ่ง มันมันก็เป็นสิ่งที่น่าทำเป็นสิ่งที่ท้าทาย ครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้มันทำได้เครื่องมือเครื่องจักรมีมากมาย แต่ต้องลงทุนอย่างที่บอก ต้องลงทุนเป็นแสนหรือสองแสนล้าน แต่ก็คุ้มในระยะยาว ถ้าเทียบกับความเสียหายที่เกิดขึ้นแต่ละปี เอาเฉพาะภาคกลางนี่ใต้นครสวรรค์ลงมานี่ เอาคิดง่ายๆมาปีห้าสี่ เสียหายโอ้โหประเมินค่าไม่ได้เลย รถยนต์นี่จมเงินนับไม่ถ้วน ในขณะสนามบินดอนเมืองยังน้ำท่วม นั่นแหละก็คือปัญหาที่ว่ามัน เราอาจจะแก้ไม่ตรงจุดนะครับ ซึ่งที่จริงกรมชลประทานนี่ก็มีหน้าที่ดูแลจัดการปัญหาเรื่องน้ำก็ไม่ ทำงานไม่ไม่ไม่ค่อย ทำงานมันไม่ค่อย รุดหน้าคือไม่ค่อยจะมีอะไรที่จะแก้ไขคือทำงานแบบ ตามอาการเหมือนรักษาเหมือนหมอรักษาโรครักษาตามอาการไม่มีการที่จะรักษา ผ่าตัดหรือเปลี่ยนยาอะไรให้มันตรงกับโรคคือให้ยาประทัง มีแต่มาแก้ปัญหาตอนน้ำท่วมแล้วมาปิดเขื่อนตรงนู้นเปิดเขื่อนตรงนี้ อะไรเงี้ย หาที่อะไร เก็บน้ำที่รับน้ำอะไรเนี่ยซึ่งมันก็เดือดร้อนไปทั่ว ซึ่งกรมชลประทานนี่มีหน้าที่เกี่ยวกับบริหารจัดการน้ำทั่วประเทศเนี่ยต้องสำรวจเลยว่า เอ๊ะมัน เพราะอะไรน้ำทุกปีถึงจะลงมาจากนครสวรรค์เนี่ยมาท่วมทางภาคกลางถึงกรุงเทพ เราจะขุดแม่น้ำเจ้าพระยาอีกเส้นดีไหมนะที่จริงกรมชลประทานน่าจะคิดได้ตั้งนานแล้ว ไม่ต้องให้ไอ้ผู้เชี่ยวชาญเกาหลีเข้ามาสำรวจหรอกเราเองก็สำรวจได้ ขึ้นฮอบินสำรวจเลยจะลงตรงไหนอะไร เองว่าของเราทำงาน ไม่ เรียกว่าเราไม่ไม่ไม่ก้าวหน้าทำงานแบบว่าอยู่กับที่ ซึ่งบางประเทศเนี่ยเขามีสะพานน้ำแล้ว อย่างอย่างประเทศจีนเนี่ยเท่าที่รู้นะเขาสร้างสะพานน้ำเลย ที่ไหนแล้งเนี่ยเขาก็เอาสะพานน้ำไปลง ประเทศเขากว้างใหญ่มหาศาลเขายังทำได้ ของเราประเทศเล็กๆเนี่ยถึงว่าเรา ต้องช่วยคิดนะ คนไทยทุกคน ไม่ว่าเกิดอยู่ภาคไหนต้องได้รับผลกระทบทั่วกันโดยเฉพาะปีนี้ฝนตกไปทั่วเลยนะครับ ถ้าใครมีความคิดอะไรดีๆไอเดียดีๆก็เสนอแนะกันมานะครับ อย่างน้อยเราก็เป็นปากเป็นเสียงเล็กๆคนหนึ่งในฐานะคนไทยนะครับฝากไว้นะครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนเพลงครับเอาไว้ให้ ฝนมันซาซาน้ำมันซาซาเดี๋ยวเขาจะคุยเรื่องวงการเพลง